เรียกได้ว่าเข้าเกมมาก็เจอหน้าปกของอีเวนต์ใหม่เลยนะครับ Daring Adventure The Ghost Ship Haunt the Deep โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> ขึ้นมาเป็น reminder ว่ามีอีเวนต์นะจ๊ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ oh my god มาอีกแล้วครับกับเกม Stella Sora ครับผม เออในที่สุดนะครับ ก็มีอีเวนต์มาสักทีกับเกมที่เปิดมาประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะนี่ โอ้โห Stellar Ascent นี่คือเพชรที่เขาบอกว่าจะแจกนะครับ กับเลเวลประมาณนี้นะครับ กดรับเลย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย แบบอิ่มๆ อัปเดตนี้ให้อะไรบ้างครับ อู้ ดูดิฮะ มี สิบ ตั๋ว สี่ร้อยห้าสิบ เพชรจากการปิดปรับปรุง แล้วก็ โอ้ ยังจะมีแจกขวดอีกนะ ถือว่าดี โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าตัวละครมีอะไรเข้าใหม่บ้าง อีเวนต์อะไรบ้างเนาะ ฉะนั้นเริ่มกันที่อีเวนต์ครับ Trigger Tryout ใหม่นะครับ ก็แน่นอนนะตัวอย่าง Shia เข้ามาแล้วนะครับ เป็นตัวแสง Vanguard นะครับผม ก็คือตัวละคร damage หลักนั่นเอง กดเข้ามาแล้วเราก็ดูที่ Tryout ได้นะครับ ว่าเราจะไปเล่นเซตไหนนะครับ เป็นบิวไหนเนาะ ซึ่งเซตที่เขาแนะนำจะเป็นอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า support ที่เขาให้มาใช้เป็นทีเลียกับจิงหลินเนาะ โอเค ไป ไหนดูซิทำอะไรได้นะครับ โหตีช้าอยู่นะ แต่ว่าเขามีเอ่อเหมือนตัววิเขามีเหมือนอะไรโจมตีช่วยอยู่นะ โอ้โอเค กด skill หนึ่งครั้งใช่ไหมปึ๊บ โอ้ สาย summon เลย summon มาตี เพราะว่าตัว Shia ตีช้ามากเลยนะ ดูดิ โอเค เรากด ulti ได้เลยนะครับ ไป
いい波、水しぶきが気持ちいい。
อ๋อ ulti แล้วเราให้เราเดินนะครับ เดินตาม โอเค ถือว่าน่าสนใจอยู่ เป็นตัวละคร summon เนาะ ดูแล้วน่าจะ summon เป็นหลักนะครับ แต่เป็น damage ดี พี เอส หลักถ้าแสงด้วย All Arena are open all day เปิดทุกอันเลยนะครับ โอ้ my god ยี่สิบ วัน เปิดหมดทุกธาตุให้เราไปเล่นกัน ปั้นทีมของธาตุไหนไปแล้ว เราก็ไปลงได้นะครับ แล้วก็อีเวนต์ครับ story มี โอ้ เยอะอยู่นะ แล้วก็มี Battle Stage นะครับปลดเป็นรายวันด้วย ใช้พลังงานในการลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เก็บพลังงานไว้ด้วยนะครับ พลังงานก็ สำคัญกับการปั้นตัวละครก็จริงแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเอามาใช้ในการ ผ่านด่านด้วยนะครับ Event Shop เป็น
お店の新商品。
โอ้ เอส เอส อาร์ <laughs> เป็น ดิส เอส เอส อาร์ ว่ะ ดิสแจกนะครับ เป็นของท่าแสงด้วย แน่นอนว่าน่าจะใช้กับ ตัวของ Shia ได้เนาะ แปดพัน เศษนะครับ แล้วก็มีที่ขัดแบบขัดห้าเลยเลย ขัดตันเลยนะ โอ้ my god ขัดตันเลย ส่วนนี้เป็น title โอเค แล้วก็มีตั๋วให้ห้าใบ แล้วก็จะให้เป็น Radiant Feather Cloud นะครับ อู้ อันนี้ให้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่อัพ skill ใช่ไหม นี่ที่อัพ skill ก็เจ็ดถึงสิบนะครับ โอเค แล้วก็ Star Emblem Publisher ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็ของขวัญนู่นนี่นั่นเนาะ เราจะโฟกัสน่าจะโฟกัสที่ตัว disc กับตัวตัวกาชาเนาะ แล้วก็มีเป็นมินิเกมให้มาขุดด้วย โอ้ โอเค น่าจะต้องไปทำ quest ก่อนถึงจะได้ที่ขุดเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามากดกาชากันนะครับ มี สิบสี่ ตัวกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าตู้ที่แล้วที่เป็นตู้ของจิโตเซผมก็ได้แล้วเช่นกันนะครับ แต่ว่าได้จากการการันตีตรงนี้นะครับ <laughs> ตัว record ตัวนี้เราเช็คได้ใช่ไหมอ่ะ คุณผู้ชมดูนะครับ ตามนั้นครับผม มันคือ <laughs> มันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ แน่นอนครับ นี่คือห้าดาวตัวแรกในตู้ ผมได้ตอนที่ roll แบบหนึ่งอ่ะ อันนี้คือมี pity เป็นร้อยเลยนะคุณผู้ชม ใช่ครับ ร้อยกว่า roll ผมได้ห้าดาวตัวเดียวกับตู้ limited <laughs> แต่มันก็ดีนะครับ จะทำให้ผมได้รู้เลยว่าอีกนิดหน่อยเราก็จะได้ Shia แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลุยกันดีกว่า ใครจะไปรู้ว่าเราอาจจะได้ใน roll นี้เลยก็ได้นะ ผมจะเอาแค่ ซี หนึ่ง พอด้วยนะครับ นี่ไงทอง โอ้โห โอ้ ได้ ได้ทีเลียมาด้วยนะ ได้ทีเลียมาด้วยนี่ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ทีเลียเพื่อเป็นตัวละคร support แสงเนาะ อื้อหือ ทองเดียว ร้อยห้าสิบครับ ทองอีกแล้วเออ เกินไปเปล่าน้อง โอเค ได้ทีเลียเพิ่มครับ เกินไปพี่ชาย เกมเนี้ย ร้อยหกสิบ อืม เออ ลุงแล้ว โอ้โห ตัวสุดท้ายเลย
はじめまして。
เรียบร้อยได้เชียร์แล้ว
あなたからは、 <laughs> なんだか心が落ち着く匂いがする。
ผมว่านี่ตัวการันตีนะ ผมคิดว่านี่ตัวการันตี โอ้โห หนักจัด อ่ะ แต่อย่างน้อยก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็มี skin ของโนยะมาใหม่ด้วยนะครับ อืม ก็ไปซื้อกันได้เนาะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ใครซื้อก็ซื้อเลยจัดไป โอเคครับ ได้ตัวละครมาแล้วเราก็ขออนุญาตอัพไปก่อนเลยละกันครับ
ってくよ。
เตรียมของไว้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะพอเวล เจ็ดสิบ หรือเปล่า ณ ตอนนี้ของผมนะครับ เรียบร้อยครับ appearance ใหม่
に乗ってくよ。
โอเค ของไม่พอจริงๆด้วย เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะ จริงๆผมมีขวดที่เอาไว้ฟาร์มเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไปฟาร์มแล้วกันเนาะ ด่านนะตอนนี้น่าจะเอาอะไรลงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นผมจะเอา
物足りない。
เซตที่ผมฟาร์มเสร็จไปแล้ว เอาไปลงเล่นก่อนแล้วกันนะ
スイート。魂の悲鳴が。
แล้วเราก็ได้มาเจ็ดร้อยนะครับอู้ nice อันนี้จะปลดวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเรา quick battle เราจะได้นี้สี่ร้อยใช่ไหมเล่นแป๊บเดียวผมก็สามารถที่จะซื้อตั๋วทั้งหมดได้แล้วนะ เอาจริงๆ คือถ้าไม่ได้คิดอะไรก็คือซื้อให้หมดเลยก็ทำได้ เล่นเนื้อเรื่องจบก็จะได้เพชรสามสิบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ได้เพชรยังไม่เยอะขนาดนั้นเนาะ เพชรมันจะมาจากการที่เราเคลียร์ mission ต่างๆนะครับทำไมทีมแสงของมันอนาถขนาดนี้วะ ขนาดดิสห้าแสงที่เป็น เอส เอส อาร์ หรือสีลุงผมยังไม่มีเลยอะอะไรวะเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มทีมนี้นานหน่อยนะ โอเค เพราะว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันขอให้ตามรับชมนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะหมดทุกอย่างสำหรับอัปเดตนี้แล้วนะครับ ผมขออนุญาตไปปั้นตัว Shia ให้มันดีๆก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีหลังแล้วกันสำหรับตัว Shia นะครับ เพราะว่าผมยังรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้ยังต้องไปศึกษาเยอะนะ มันไม่เหมือนจิโตเซที่ดู easy plain ๆอ่ะ มีสายโจมตีปกติกับสาย ulti skill E อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะพึ่ง summon ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัว Shia ตีช้ามาก อ่ะ ไว้ว่ากันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอตัวลาไปก่อน เสียนะละ เดี๋ยวเจอกันครับ